เกี่ยวกับเรื่องของการธุดงค์ คำว่าดงท้ายเนี่ยไม่ได้แปลว่าป่า ไม่ได้หมายถึงเดินป่าเดินดง เดินให้ทะลุดง เดินเข้าไปในดง อย่างนั้นไม่ใช่ คำว่าธุดงค์ มาจากภาษาบาลีแปลว่าทุตังคะ เนี่ยคำว่าทุตังคะ แปลว่าขัดเกลา ธุดงค์เป็นข้อวัดในการขัดเกลา ให้ผู้ประพฤติปฏิบัตินั้น มีการเป็นอยู่น้อย คือเครื่องนุ่งห่มก็ใช้สอยอย่างพอเพียงอย่างน้อยที่สุด การขบฉันก็น้อย การอยู่ก็น้อย พูดง่ายๆก็คือ จีวร อาหารบิณฑบาตเสนาสนะ อยู่แบบเรียบง่าย อยู่ง่ายกินง่ายนอนง่าย แต่ประกอบความเพียรมากๆ นั่นคือจุดหมายของการธุดงค์ แต่ว่าการเดินเนี่ย มันเป็นการช่วยให้พระเนี่ย ลดมานะละทิฏฐิ เป็นคนมักน้อยสันโดษ มันเป็นวิธีการทำให้พระลด ภาระสัมภาระทุกอย่างท่านแบกเอง แบกใส่ไหล่เอง อยากหนักก็แบกเอา อยากเบาก็ปล่อยวาง ใครอยากหนักก็แบกเอาเอง ถ้าท่านอยากเบาท่านก็ต้องละต้องวาง อะไรที่มันจำเป็นต้องใช้ก็แบกเอา ฉะนั้นพระธุดงค์ที่ออกเดินเนี่ยจะต้องแบกของที่จำเป็นเท่านั้น แต่มันก็เป็นประโยชน์ เพราะการเที่ยวบิณฑบาตเนี่ยทำให้โยมมีโอกาสทำบุญ โยมบางคนไม่มีโอกาสจะใส่บาตรทำบุญ แต่เมื่อพระธุดงค์ได้จรไปเดินบิณฑบาตไปเนี่ย เขาเกิดศรัทธาเกิดความเลื่อมใสภาษาทะ ไม่เคยใส่บาตรก็ได้ใส่ไม่เคยได้ทำก็ได้ทำมือของเขาเนี่ย มีแต่รอยแผล มีแต่รอยหยาบกร้าน ผิวหน้าหยาบกร้าน ผิวกายหยาบกร้าน นุ่งกางเกงเก่าใส่เสื้อเก่า แต่ทานในมือของเขาทำไมมันงามเสียเหลือเกิน หัวใจก็งดงาม